Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ
Happy Life
กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการทำอาหารนะครับ ซึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตของเรานะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ครับวันนี้พอดีเจอเครื่องตุ๋นยาจีนกับเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหั่นพวกที่มันเป็น ของที่มันไม่เลอะมือนะอย่างหมูนี่ไว้ที่หลังก่อน เตรียมไว้เป็นของเตรียม นะก็เป็นพวกผักชีอะไรพวกนี้นะครับ ระวังมือนะครับ สังฉ่ายใส่ไปหน่อยนึงในสูตรก็ไม่มีหรอกแต่ผมมีในหม้อนี้เราจะใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ อันนี้เห็นของคุณแม่ทำทำยาจีนนะครับ เขาใส่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่เคยทำเลยนะนี่จะเป็นครั้งแรกของผมเลย แต่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเนี่ยพวกนี้ เห็นนะครับ เครื่องเทศตุ๋นยาจีนต้องมีตัวนี้นะไม่มีตายเลยเม็ดพุทราแห้งใช้คนอร์หรือรสดีนะครับผมใส่ไปก้อนหนึ่งเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีซีอิ๊วหน่อยนึงใส่เท่าที่มีแล้วกันน้ำตาลนิดหน่อยนะฮะเขาให้ลดน้ำตาลเราใส่เยอะไม่ได้ตอนนี้ตัวสุดท้ายที่จะทำให้มือเราเลอะนะครับก็จะเป็นเจ้าหมูเนี่ยถ้าเราหั่นผิดทางจะหั่นยากนะครับอ่านี่หั่นง่ายมันน่าจะมีกระเทียมเจียวอีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะต้มสักระยะหนึ่งนะครับได้เวลาแล้วผมก็จะตักมาลองชิมดูนะครับ อันนี้ตักใส่ถ้วยนะโอ้กลิ่นหอมมากเลย มันหืมกลิ่นหมูกลิ่นอะไรที่ออกมาหมดแล้วครับผักที่เราเห็นข้างล่างนะฮะเราไม่ได้ใส่ตอนต้มนะครับเราใส่ตอนที่ปรุงเสร็จแล้วก็จะใส่ไปนิดๆหน่อยๆใส่พริกไทยนิดนึงอ่ะ นานเสร็จนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องชิมให้ดูด้วยใช่ไหมครับรายการอาหาร อ่านี่หมูก่อนนะ หมูก่อนเลย ไม่ผิดหวังคุณผู้ชม กลิ่นยาจีนออกมาทุกตัวเลยครับอืมครับ ถ้าเอาให้คุณผู้ชมกินได้แบบที่ผมรู้สึกนี้คุณผู้ชมต้องแบบถูกใจมากเลยทำเองได้แบบนี้นะครับใช้เวลาไม่เกินสี่สิบนาทีนะครับ อร่อยมากๆเลยตุ๋นยาจีนครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับชอบกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับติดตามรายการของผมได้ต่อไปในโอกาสหน้าครับเราจะทำอาหารแปลกๆให้ชมกันใหม่สวัสดีครับ
Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข